โอ้ยเป็นบ้าอะไรเนี่ยพี่เบนซ์มาผิวปากเสียงดังเลยแถวนี้
เฮ้ยก็คนมันอารมณ์ดีไงอารมณ์ดีเหมือนหน้าตาไอ้เหี้ย
เราจะซื้ออะไร
เอาไอ้ป๊อป ป๊อปเฮ้ยมึงช่วยดูหน่อยดิตอนนี้มันกี่โมงแล้วป๊อปอ่าดูดูดูหน่อยดูหน่อยกี่โมงแล้ววะ
มึงตาบอดเลยไงถึงดูเองไม่เป็นอ่ะฮะ
เฮ้ยใช่อย่างนั้นไว้เพื่อนนะมันก็ช่วยคุณดูหน่อยดิวะ
ไม่ดูไม่ดูเว้ยจะไปไหนก็ไปไปโอ้ยทำงานอยู่
โอ้ ไม่สนใจโรเล็กกูเลยอ่ะนี่โรเล็กกูซื้อมาแพงนะเนี่ยโอ้ เอองั้นเอา น้ำอัดลมขวดนึงเอาเย็นๆนะเอาแบบเย็นๆเลยดื่มเพื่อแก้กระหายหน่อยนะแล้วมาเลยโอ้อากาศมาร้อนไงช่วงนี้
มาโลลงโลแหลกอะไรฮะรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหยิบมาให้
โลโลโลแหลกโลแหลกไม่ใช่โลแหลก โลแหลกไม่ใช่โลแหลก พูดไม่ชัดนะเมื่อกี้คนดอยหรือเปล่าแฟนมึงอะ ฮะ โอ้ยร้อน โอ้อากาศร้อนว่ะฝนตกแท้ๆ เออมันร้อนจังวะป๊อป เฮ้ยมันร้อนอ่ะดูดิโอ้มันร้อนมากเลยนุ้ยดูดิมันอบอ้าวมากเฮ้ยป๊อปมึงช่วยดูให้ก่อนดิคอกูแดงเปล่าวะพอดี
มึงไม่เอาสร้อยฟาดหน้ากูเลยล่ะ
ไม่อากาศร้อนแล้วคอกูชอบแดงไงมึงดูให้หน่อยดิ นี่
ที่บ้านไม่มีกระจกได้ไงวะฮะดูเองไม่เป็นเหรอ เอานี่มีกระจกอยู่พอดีดูเองเลยอย่ามายุ่งกับกูทำงานอยู่
งั้นขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ
เออ
เฮ้ยไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อีกทางหนึ่งดิ
นี่เหรอ
อีกทางหนึ่ง
ว้ายว้าย
อะไรของมึงอีกเนี่ย
เมื่อกี้กูส่องกระจกแล้วกูตกใจอ่ะคนอะไรไม่รู้หล่อหล่ออ่ะหล่อชะมัดเลยอ่ะโอ้ตกใจมากเลยทีแรกนึกว่ามาริโอนะเออพอดูไปดูมาอ้าวใช่มาริโอ
อ่ะเอาไป
ว้าย
เป็นอะไร
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะเห็นคนหล่อในกระจกอีกแล้วไอ้ยดูอีกแล้ว แหม มารยาทไม่ดีเลยสองผัวเมียนี่เห็นคนหล่อหน่อยทำเป็นรับไม่ได้โธ่
เอาไปน้ำมะละของพี่สิบสามบาท
แปะแล้วก็ปล่อย
ฮะอะไรนะ
แปะแล้วก็ปล่อย
มึงพูดว่าไงนะดังๆชัดๆหน่อยดิ
ก็แปะไว้ก่อนไงแปะไว้ก่อน
ปะโถเอ้ยแค่สิบเจ็ดบาทมึงยังไม่มีปัญญาจ่ายแล้วยังมาอวดนาฬิกาอวดสร้อยอวดนู่นอวดนี่แทนที่มึงจะเอาเงินที่มึงไปซื้อของพวกเนี้ยมาเคลียร์หนี้ที่ร้านก่อน
ไอ้พวกแก้วแหวนเงินทองพวกเนี้ยกูได้มาจากของแถมที่ซื้อขนมเมื่อวานไงซื้อมาหมดไปโอ้ห้าร้อยกว่าบาทนะเขาแถมมา
นั่นไงกูว่าแล้วมึงมีดีอะไรบ้างเนี่ยฮะ
ก็เบ้าหน้าหล่อเหลาไงหน้าตาที่ดีไง
โอ้ยยังจะมีหน้ามาพูดอีกจะแปะใช่ไหมเนี่ยบอกมาด้วยว่าจ่ายวันไหนอ้าว
เฮ้ย นี่กูแปะไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ก็ใช่นะสิตั้งแต่แปะมาเนี่ยยังไม่เคยจ่ายเลยสักครั้ง นี่ไม่เห็นว่าเป็นญาตินะ นี่ ใส่ถุงไหม
จริงๆไม่ไม่ชอบใส่ถุงนะแต่ใส่ก็ได้
ป๊อปเอาถุงมา
เฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยใส่ถุงกันแบบนี้หรือ
อ้าวก็เมื่อกี้บอกให้ใส่ถุงไม่ใช่เหรอแล้วแบบนี้ไม่เรียกใส่ถุงตรงไหนอะ
ไอ้ใส่ถุงนะมันถูก แล้วแบบนี้จะกินยังไงอะบริโภคไม่ได้ดีแบบเนี้ย
โถ่ยมึงนี่โตแค่จมูกสมองมึงนี่ไม่เคยโตนะมึงก็กัดที่ก้นถุงแล้วให้น้ำมันไหลลงดิวะหรือว่ามึงจะกินผ่านทูบฮะ
เรากินผ่านถุงดีกว่า
เออไป
ดื่มยังไงวะ หลอดก็ไม่มี อ๋อมันดื่มอย่างนี้เหรอ น้ำโค้กก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย